สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยละกันนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะจ๊ะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะมาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรเม็ดเดียววันที่สิบสามเดือนสี่เดือนเมษาจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์สวัสดีปีใหม่ไทยนอกจากขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสุขดีมีไส้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนอกจากขอให้เดินทางปลอดภัยจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยของวันที่สิบสามสูตรเม็ดเดียวมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจ้า เม็ดเดียวมื้อวานให้ไปที่เด่นเก้าวิ่งลูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจสามสองสองลางศูนย์หกผ่านไป สำหรับรอบพิเศษแปดสี่ห้าลางเก้าสี่ห้าเก้าสี่มือนี้ตัดออกไปเพราะว่าแอดจอยให้แค่แปดคู่นะจ้าตัดเก้าสี่เขาเข้ามาเก้าสี่โอ้โห อ่าเข้าเด่นเก้าวิ่งลูดเก้าจ้า พิเศษบวกสองตัวล่าง สำหรับรอบปกติศูนย์เจ็ดสามล่างสามเจ็ดพลาดไป สำหรับรอบ วี ไอ พี จ้าบนนี่คือพลาดไปเนาะห้าห้าหนึ่งล่างสามเก้าจะ วี ไอ พี จับคู่เขาไปที่เก้าสามอันนี้คือมาตัวที่แอดจอยเน้นให้เลยจ้า เดือนเก้าวิ่งรูดเก้ามาโอ้โหเสียดายเก้าสี่เนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียวอ่ะโอเคนะจ๊ะสำหรับฮานอยเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้าแนวทางของเฮาจับคู่เข้า วี ไอ พี รอบสุดท้ายจ้าเด่นเก้าวิ่งรูดเก้ามาไซวิ่งไซรูดของเฮาได้สองหน่อย อ่าเมื่อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวสำหรับเม็ดเดียวนี่ก็คือสีน้อยเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี ได้จะเด้อหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในรอบใดกะฝากจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังค่อยตามจ้า อ่าสำหรับ ฮานอยกะ มือนี่มัดรวมแอดจอยให้ไปที่เด่นสามวิ่งลูดจ้า จับคู่ให้แปดคู่จ้า มีสามศูนย์ สามเก้า สามหก ตามด้วยสามห้า สามแปด สามเจ็ด สามสอง สามหนึ่ง อ่า แปดคู่จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า ขอเน้นไปที่สามศูนย์ สามหก สามแปด ตามด้วย สามเจ็ดจ้า สำหรับฮานอยมัดลวกอ่าเม็ดเดียวนะจ๊ะขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับฮานอยเม็ดเดียวของมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ฝากจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้า สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับแนวทางนี่คือแอดจอยให้หลากหลายแนวทางจ้าสำหรับมื้อคืนนี้ลาวพัฒนาของเฮาถือว่าปังเด้งบนล่างเนาะค่ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามนะจ๊ะสำหรับลาวพัฒนามื้อคืนนี้เนาะนี่เนาะจ้า สำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวมักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้เด้อจ้าเด้อแอดจอยก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณนะจ๊ะอาจสิมีเขามีรู้ตัวจะผิดพลาดประการใดแอดจอยก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า